ส่วนความคืบหน้านะครับคดีฆาตกรรมคนเก็บของเก่า3ศพนะครับในพื้นที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์คือพฤติกรรมนี่คล้ายกันเลยนะครับถูกจับมัดมือไพล่หลัง แล้วก็ถูกแทงนะครับถูกปาดคอด้วยตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว1คนนะครับชื่อว่านายจิมมี่เป็นสัญชาติเมียนมาแต่เขายังคงให้การปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่คนที่ลงมือก่อเหตุส่วนเมื่อวานนี้ครับตำรวจนะครับก็พบศพหญิงเร่ร่อนอีก1ศพนะครับที่จุดกลับรถสะพานข้ามแยกลาดพร้าวเบื้องต้นเองนะครับก็ตั้งข้อสังเกตนะครับเพราะว่าจากพฤติกรรมศพนั้นก็ใกล้เคียงกันกับ3ศพแรกที่พบคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่คือจุดที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเป็นใกล้ๆกับจุดกลับรถมุ่งหน้าไปที่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกใต้สะพานข้ามแยกบริเวณเพิงพักค่ะพบศพหญิงเร่ร่อนนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ใต้ร่มขนาดใหญ่สวมเสื้อสีแดงไม่สวมกางเกงใกล้ๆกันเหนือศีรษะพบเศษแผ่นปูนเปื้อนเลือดขนาดใหญ่ตกอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพลิกศพขึ้นชันสูตรปรากฏว่าตรงใต้ลำตัวมีกางเกงสีส้มมีอาวุธมีดปลายแหลมใช้สำหรับทำครัวยาวประมาณ9นิ้วตกอยู่นะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3-4 วัน การตรวจสภาพศพค่ะพบบาดแผลบริเวณลำตัว1แผลที่บริเวณศีรษะมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยของแข็งถูกแทงด้วยมีด5แผลส่วนตรงข้อมือด้านขวาถูกพันด้วยเชือกฟางเจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเก็บเอาไว้ค่ะ จากการสอบสวนรองผู้กำกับการสอบสวนสน.พหลโยธินพันตำรวจโทเฉลียงอินทิพย์นะคะก็บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายอาศัยอยู่บริเวณนี้มาหลายเดือนเป็นคนสติไม่สมประกอบอาศัยวิธีการก็คือหาของเก่าเก็บมาขายประทังชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคล้ายๆกับคดีของนายจิมมี่ชาวพม่าอายุ 20 ปีนะคะผู้ต้องหาที่เคยก่อเหตุฆ่าคนเก็บของเก่า3รายในพื้นที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์อย่างที่คุณอัชวินเรียนไปเมื่อตอนต้นแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังคงปฏิเสธอยู่ค่ะ
ครับซึ่งทางตำรวจสน.พหลโยธินนะครับก็เตรียมที่จะประสานข้อมูลนะครับกับพนักงานสอบสวนสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์แล้วก็จะนำศพหญิงที่พบนะครับส่งให้กับนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็ต้องไปตรวจหาอัตลักษณ์นะครับว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใครและก็สาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับนอกจากนี้นะครับก็ลงพื้นที่นะครับไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดใกล้เคียงเพื่อตรวจสอบหาข้อมูลภาพของคนร้ายช่วงเวลาที่ลงมือก่อเหตุดูกัน3เส้นทางนะครับทั้งที่ถนนลาดพร้าวฝั่งขาเข้าถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้ารวมถึงถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้านะครับเพื่อที่จะยืนยันเวลาที่เกิดเหตุและจากการสืบสวนในเบื้องต้นเองก็ ทราบด้วยนะครับว่าตอนแรกในจุดที่เกิดเหตุนะครับที่ไปพบร่มบังแดดขนาดใหญ่สีเขียวคือก่อนหน้านี้นะครับตำรวจก็ไปสอบถามนะครับพยานที่เป็นชายเร่ร่อนนะครับอันนี้เป็นภาพของร่มนะครับที่ไปพบตรงจุดที่เกิดเหตุชายเร่ร่อนนะครับบอกกับตำรวจนะครับคือว่าก่อนที่เกิดเหตุไม่มีร่มคันดังกล่าวอยู่ที่จุดที่เกิดเหตุทางตำรวจก็เลยคาดการณ์นะครับว่าคนร้ายน่าจะนำร่มมานะครับเพื่อใช้กางหรือว่าปิดบังการฆาตกรรมในคดีหญิงสาวนิรนามนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องไปรอผลตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงที่อยู่ที่ก้านร่มอีกทีนะครับว่าน่าจะเป็นของคนร้ายถือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังพบศพชายเร่ร่อนนะครับแล้วก็คนเก็บของเก่านะครับถูกฆาตกรรมเสียชีวิตอย่างเหี้ยมโหดซึ่งถ้าดูตามข้อมูลแล้วนะครับทั่วประเทศไทยนะครับข้อมูลณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมามีคนเร่ร่อนผู้ไร้ที่พึ่งนะครับจำนวนถึง
ค่ะ
4,388 คนทั่วประเทศครับ
ค่ะเดี๋ยวรอผลการตรวจพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงในก้านร่มอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็การตรวจสอบกล้องวงจรปิดน่าจะทำให้ได้รายละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าเชื่อมโยงกับทั้ง3รายที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้หรือเปล่าค่ะ